องยกอกอึ๊บ ครับ ผม นักนักเรียนในสิบตำรวจและพิพงศ์อินทพัฒน์เป็นหัวหน้ากลุ่มนะครับได้รับ กลุ่มที่สามได้รับ กรณีอารมณ์อารมณ์เสียจากไหนไม่รู้ครับมา มารวมกับคนไม่รู้อีโหน่อีเหน่
กับผมนักเรียนนายสิบตำรวจณัฐพงษ์สุวรรณิชนะครับรับหน้าที่ผู้บรรยายครับ
ครับผมนักเรียนในสิบตำรวจภูวนัยเจริญรับบทเป็นคนอารมณ์เสียเกรี้ยวกราดครับ
กับผมนักเรียนนายสิบ มิตรชัย เชื้อสายใจ รับบทเป็นพนักงานบริการเสิร์ฟอาหารที่ร้านอาหารครับ
กับผมนักเรียนนายสิบตำรวจนิติพร ชัยวงศ์รับบทเป็นชาวบ้านครับ
กระผมนักเรียนนายสิบตำรวจรณชิตกัลยารับบทเป็นชาวบ้านครับ
กับผมนักเรียนนายสิบตำรวจวรการสุริธรรมรับบทเป็นสิบเวร รับแจ้งเหตุครับ
กระผมนักเรียนนายสิบตำรวจณัฐภูมิเชียงชื่นรับบทเป็นคนโวยวายครับ
ครับผมนักเรียนนายสิบตำรวจวรุดมขิมนายรับบทเป็นคนโวยวายครับ
กับผมนักเรียนนายสิบวรเมธาธาตุ รับบทเป็นชาวบ้านครับ
กับผมนักเรียนนายสิบตำรวจพงศกรจำสารับบทเป็นตำรวจครับ
กระผมนักเรียนนายสิบตำรวจวรเมธสาจิตรับบทเป็นชาวบ้านครับ
กับผมนักเรียนนายสิบตำรวจวชิรยาสมนารับบทเป็นชาวบ้านครับ
กับผมนักเรียนนายสิบตำรวจวรัญยูวงศ์พิงรับบทเป็นชาวบ้านครับ
กับผมนักเรียนนายสิบวรการนำพิรมรับบทเป็นชาวบ้านครับ
กับผมนักเรียนนายสิบตำรวจ รับบทเป็นตำรวจครับ
กระผมนักเรียนนายสิบตำรวจนิติเดชทวีกุลรับบทเป็นเจ้าของร้านครับ
กระผมนักเรียนนายสิบตำรวจรัชตะฉันทะรับบทเป็นตำรวจครับ
กับผมนักเรียนนายสิบตำรวจรัชพลวิชัยรับบทเป็นชาวบ้านครับ
Station นี้นะครับหรือว่าสถานที่แห่งนี้ก็คือร้านอาหารแห่งหนึ่งครับซึ่งมีการบริการ สังเกตโต๊ะกลางนะครับเขา จะมีความเสียงดังเป็นพิเศษนะครับเนื่องจากเขาเกิดอาการเครียด เพราะว่าบริษัทเขาได้ทำการเลิกจ้างเขาโดยกระทันหันนะครับ ทำให้ มีความเครียดมากๆ
โอ้นั่นก็มาตันได้ โอ้แหนม
บอยบอยบอย
เฮ้ยเราอะ
มาพี่มาพี่
เร็วเร็วเร็ว ตายนี่
ต้องการอะไรครับ
เราอะเราอะเราอะ
มีหรอ มีบอก ยังครับยังยังไม่ถึงคิวลูกค้านะครับ
มาถึงได้ โอ้ คนเฮ้ยดีนะใจมาไหม
เร็วเร็วแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
ไหนนะ มือกันนี่โทษนะโทษนะ
กระจายกระจายเฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนะครับก็คือพนักงานนะครับได้ทำการได้มีอ่าอารมณ์ตกใจนะครับที่ลูกค้าได้แสดงพฤติกรรมแบบนี้ แล้วก็นำไปแจ้งกับเจ้าของร้านเพื่อแก้ปัญหาภายในร้านต่อไปครับ
เราบอกเขาว่ามันปิดร้านแล้ว เราไม่ขายแล้ว
ปิดร้านนะครับออกไปเลย
ใจว่า สองโมงอยู่ปิดร้านเหรอ
ปิดร้านแล้วมึงต้องไล่คนอื่นออก
ไปเลยนะ
มาไล่โต๊ะแหโต๊ะเร็วแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไล่ไล่คนเดียว
คนเดียว
ไล่โต๊ะแหยังไงวะ ขอโทษด้วยนะครับรบกวนโต๊ะอื่นครับ
รู้โต๊ะอื่นจังเนี่ย
โต๊ะอื่นจัง
มาก่อนอ่ะ
มีปัญหาก็มีปัญหาก็ ใจเย็นอย่างอ่ะ
เฮ้ย
ไป
ใจคนโต๊ะแกหรอก
สองโมงอยู่มาปิดร้านนะครับ
ตอนนี้นะครับ อ่า ผู้ใหญ่ทั้งสามคนที่นั่งรับประทานเหล้าอยู่นะครับ ก็ได้ทำการโวยวายนะครับ จนแบบพนักงานทนไม่ไหวนะครับเลยไปปรึกษา อ่าเจ้าของร้านว่าเราจะแจ้งความดีไหมนะครับตอนนี้เขาเริ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาด้วยมือซ้าย เริ่มแจ้งความครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับคุณตำรวจ
ครับสวัสดีครับ
เกิดมีคนมาโวยวายในร้านนะครับ
ครับผมตอนนี้มีกี่คนครับคนมาโวยวายครับ
ประมาณสามคนครับเมาไม่รู้เรื่องครับ
เอ่ออยู่ที่ร้าน
รู้เรื่องไงอู้ได้อยู่เนี่ย
แจ้งเหตุการณ์การเหตุครับ ว่ามี เอ่อคนเมาโวยวายอารมณ์โกรธฉุนเฉียวครับ ให้ อยากให้สายตรวจครับไปดูที่เกิดเหตุ ครับ
เรากินด้วยกันอยู่ วันนั้นเรากินด้วยกันอยู่อ่ะ ผมจำได้อยู่เออจำได้ไอ้ ลงลงมากี่รอบมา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 กินด้วยกันพี่ มานั่ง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 
นั่ง
ใจเย็นใจเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวผม
เฮ้ยโอ้ต้องการคอยมา
ครับโอ้ใจเย็นครับ
พี่วันนี้ผมเลี้ยงผมเครียดผมเครียดนะ มามามาพี่
เมนูอะไร
โอ้ไปไปไป
น่าเกลียด
ร่างกายครับระบายได้นะระบายได้
ก็มันผมสั่งแล้วเบอร์มันเหมาผมมันเดี๋ยวนี้
โอ้
มันไล่ผมกลับผมบอกว่าไล่ก็ไล่ถึงร้านเลยมันไล่ผมโต๊ะเดียว
มันมันแฟร์เนาะพี่เนาะ
เออ
แล้วพี่เขาไปอารมณ์เสียเรื่องอย่างมานี่ ก่อนจะมาร้านเนี่ยผม
เนี่ยผมตกงานผมบอกว่าเออเนี่ยเขาเพิ่งโบนัสก็สุดท้ายผมกับปาน้องผมมาเลี้ยงไงกะ เออมันมาไล่ผมแหมเนี่ยเจ้านายไล่กูปอเฮียเนี่ยไล่ผมแหมยอม
ไอ้ยอมไอ้ยอมกู
เออไอ้ไอ้ยอมก่อนเออ
เออเฮ้ยพอใหญ่
เข้าใจเนาะ
เฮ้ย
เอ่อเอางี้บอกเดี๋ยว เราแยกย้ายกันดีกว่าเนาะแยกย้ายกันแล้วก็ ผมกลัวเนาะถ้าพี่เขา ทำร้ายร่างกายเพื่อนหรือว่าทำ ทำร้ายร่างกายเพื่อนเนาะมัน ผิดกฎหมายนะครับมาตรา สามห้าแปดเนาะ ผิดมาตราสามห้าแปด จำคุกบ่เกินสามปี หรือปรับบ่เกินหกหมื่นหรือทั้งจำทั้งปรับ แล้วแต่แฮมส่วนหนึ่งก็คือทำทำให้เสียทรัพย์หรือทำลายข้าวของของร้านเปิ้ล ไอ้เขาสามารถ ติดคุกได้บ่เกินสองปี ปรับบ่เกินสี่หมื่นบาทหรือจำทั้งจำทั้งปรับ เอาอีกดีกว่าเนาะเอาย้ายร้านดีกว่าแล้ว เดี๋ยวไปกินกับผมก็ได้เดี๋ยวผมไปนั่งกินตัวอ่ะ
โอ้โหพ่อเนาะสพเนาะไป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 เออเออ
โอ้ยเสียงดังเฮียอะไรวะ
สายแดงก็ไปก่อน เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้กัน ประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปนะครับแล้วก็ได้พยายามเข้าเคลียร์พื้นที่นะครับ
ตำรวจครับ เอาเอา เอาเอาแยกเอาแยกดีกว่าเนาะเอาแยกแยกไปเอา
ไอ้นี่จะเลี้ยงผมหลังสพหลังสพ
เดี๋ยว เอาแยกไป
เฮ้ยเราไปกัน
ทะเลาะวิวาทกัน ทำลายร่างกายกัน
โอเคครับและสุดท้ายนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถ จัดการสถานการณ์ได้นะครับโดยไม่ทำให้เกิดความเสียหายร้ายแรงต่อประชาชนหรือร้านค้ามากนะครับผม วันนี้กลุ่มสาวของผมได้ แสดงเสร็จแล้วครับขอสรุปการแสดงณบัดนี้ครับ เนื่องจากกลุ่มเรานะครับได้ หัวข้อการแสดงในในหัวข้อของอารมณ์เกรี้ยวกราดครับโกรธใครมาจากที่ไหนไม่รู้แล้วก็นำไป พานให้กับบุคคลอื่นนะครับจากสถานการณ์ที่เราสมมุติขึ้นเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณร้านอาหารแห่งหนึ่งโดยมีเครื่องดื่มสุรายาเมาเป็นอาจจะเป็น สาเหตุหนึ่งในนั้นด้วยนะครับทำให้เกิด การควบคุมอารมณ์ที่ลดต่ำลงหรือน้อยลงนะครับ ในสถานการณ์เนี่ยจะเห็นได้ว่าตำรวจนะครับเข้ามามีบทบาทในการช่วยไกล่เกลี่ยเจรจานะครับ โดยเริ่มจากการค่อยๆพูดคุยอย่างมีสตินะครับ ข้อควรระวังเลยคือหากตำรวจเข้าไปโดยที่ ผู้ก่อเหตุครับมีอารมณ์ที่ฉุนเฉียวโมโหร้ายอยู่ ถ้าตำรวจเข้าไปในอารมณ์ที่แรงเหมือนกัน อาจจะทำให้สถานการณ์นั้นอ่ะแย่ขึ้นหรือบานปลายมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตำรวจเราควรมีเลยก็คือการ สงบสติอารมณ์ของตัวเอง มีสมาธินะครับ ค่อยๆทำเป็นลำดับขั้นตอนนะครับ แล้วสิ่งที่ตำรวจกระทำกับ เหตุการณ์นั้นคือสิ่งแรกที่เกิดการชุลมุนใช่ไหมครับเมื่อกี้ตำรวจส่วนหนึ่งได้มีการแบ่งกำลังไปกันพื้นไปกันประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องออก และพยายามที่จะกัน สองแก๊งนี้หรือสองโต๊ะนี้ออกจากกันนะครับ แล้วก็ค่อยพูดจากันจนสุดท้ายก็ สามารถไกล่เกลี่ยกันได้ นะครับ ข้อกฎหมายที่อยากจะแนะนำนะครับคือ มาตราสามห้าแปดนะครับ คือทำให้ ข้อกฎหมายที่อยากจะแนะนำในกรณีนี้นะครับ ก็คือมาตราสามห้าแปดซึ่ง เป็นการทำให้เสียทรัพย์นะครับ ไม่ว่าจะทำลายหรือทำให้ไร้ค่านะครับ อาจจะมีการ จำคุกสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หรือมาตราอีกมาตราหนึ่งก็คือมาตราสองเก้าห้าในการทำร้ายร่างกายนะครับ อาจจะจำคุกสองปีหรือ ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ กลุ่มที่สามก็ขอ จบการแสดงเพียงเท่านี้ครับ
ครับถ้ามันเกิดการปะทะอย่างบานปลายขึ้นมานะครับวิธีการจัดการยังไงครับแผนสำรองอะไรพวกนี้
ถ้าหาก สถานการณ์บานปลายมีการใช้อาวุธหรือ มีเหตุที่หนักกว่านี้เกิดขึ้นใช่ไหมครับ เราจะทางตำรวจเราเนี่ยจะ ปฏิบัติการเป็นระดับขั้นของความรุนแรงอยู่แล้วครับ หากมีการประพฤติที่มากเกินขอบเขตทางเราก็อาจจะ เข้าจับกุมตัว หรือ พยายามทำให้พื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้มากที่สุด แล้วก็รีบระงับเหตุให้เร็วที่สุดครับ
ครับในกรณีนี้ที่การแสดงนะครับ เห็นว่ามีตำรวจ มาสายตรวจมาโคมากันหกคน แต่ความจริงที่หลักการปฏิบัติเราสายตรวจกันเป็นคู่บัดดี้สองคนนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่า เหตุที่เราต้องไปเนี่ยเราควรขอกำลังเสริมหรือไม่ครับ จากคู่บัดดี้สองคนครับ
เอ่อในกรณีของเหตุการณ์นี้เขาทางร้านแจ้งมาหกคนนะครับ เอ้ยสามคน พวกเอ่อทางสถานีตำรวจก็เลยส่งไปเป็นสามคู่บัดดี้เพื่อที่จะ ให้พอ ให้พอสำหรับกำลังการควบคุมตัวนะครับในกรณีฉุกเฉินแต่ อย่างในสถานการณ์ตอนท้ายที่เห็นคือเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นตรงที่ว่าโต๊ะข้างๆเขา เกิดอาการฉุนเฉียวรำคาญโต๊ะ ที่ก่อเหตุแล้ว เราก็เลยทำได้แค่กัน กัน บุคคล การผู้ก่อเหตุนะครับออกจากกัน ให้ได้มากแล้วก็ไกล่เกลี่ยกันใช้การเจรจา ลด ลดอารมณ์ และลดการใช้กำลังครับ
ในกลุ่มนี้นะน้องเป็นเรื่องของที่จะต้องไปเจอคนเมาใช่ไหมเอ่อใครที่เป็น เป็นร้อยเวรอ่ะ ใช่ไหมออกมา อันนี้คือบทเรียนตัวอย่าง ร้อยเวรเมื่อเข้าไปเนี่ยก่อนเข้าไปจะต้องมีการแบ่งกำลังกันก่อน แบ่งเอ้ยไอ้สามคนนี้คุมโต๊ะนี้ไอ้สามคนนี้คุมโต๊ะนี้คือเขาเรียกว่าการระมัดระวัง มีการทำงานที่เป็นทีมงานที่ดี อีกการหนึ่งที่จะแนะนำและที่ชื่นชมก็คือว่าเมื่อร้อยเวรเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยร้อยเวรมีการเข้าไปพูด และเองมีการพูดเอ้ยเกิดอะไรขึ้นครับมีอะไรให้เขาได้ระบายใช่ไหมไอ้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 ระบายออกมา ใช่ไหม ให้ระบายแล้วก็ อันนี้ก็เป็นเป็นปมปมหนึ่งที่ว่าเมื่อได้ระบายแล้วคนมันมันเครียดใช่ไหมโดนไล่ออกตกงานพอมันได้ระบายแล้วความที่พร้อมจะดูแลมันมีอยู่ ใช่ไหมก็โอเคถือว่าเองทำบทบทเรียนได้โอเคขอชื่นชมตรงนี้ แล้วก็เมื่อกี้มีการแทรกสถานการณ์ที่ว่า ในสถานการณ์จริงมันต้องเจอไอ้คนที่อีกโต๊ะหนึ่งแม่งเมาเหมือนกันนะรำคาญ เออาร์โวยวายขึ้นมาแล้วก็จะต่อยจะอะไรกัน ก็ อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าถ้าหัวหน้าชุดไม่มีการแบ่งชุด ไปยืนนะไปยืนดู ถ้าเกิดเหตุการณ์ไล่ต่อยเองเอาไม่อยู่เองเอาไม่ทันแต่เมื่อกี้ก็คือมีการล็อกไอ้โต๊ะนี้โต๊ะนี้เข้าไปไปห้าม ไปห้ามปุ๊บเนี่ย ก็ไม่ได้ว่าจะต้องให้เป็นเรื่องเป็นราวสักเท่าไหร่ก็เดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวผมพาไปกินต่อครับอะไรเงี้ยเป็นจิตวิทยาที่โอเคใช้ได้ขอชื่นชมนะ และกลุ่มนี้นะครับอ่ะไป การบรรยายก็โอเคกลุ่มนี้ถือว่ามีการสร้างบทเรียน นะครับที่เราจะได้เห็นว่ามีการแบ่งงานกันทำมีการระมัดระวัง นะฮะมีการใช้จิตวิทยาเองเอาหลัก ในการที่พี่สอนมาไม่ว่าจะเป็นการตั้งคำถามการฟังการสรุปความและการวางแผนที่ดีก็ถือว่าเป็นตัวอย่างกลุ่มแรกที่ใช้ได้ครับเชิญเชิญพี่พี่อยู่ครับ
ค่ะขอบคุณท่านรองเบิร์ตนะคะสำหรับหลักปฏิบัติท่านรองก็ได้คอมเมนต์ไปแล้วนะแล้วก็ ครูก็ขอชื่นชมกลุ่มนี้นะกระบวนการกลุ่มสัมพันธ์พวกเราสิบเก้าคนเนาะเพราะว่ากลุ่มเรานี่มันมีลาออกไปคนหนึ่งนะมันมีมันมีนักเรียนลาออกสิบเก้าคนก็ร่วมด้วยช่วยกันนะทุกคน ได้ แสดงนะได้ได้ออกมาแสดงนะในแต่ละบทบาทนะแล้วก็ผู้ดำเนินรายการก็รัฐพงศ์ ครูขอชื่นชมว่าเป็นกลุ่มแรกแต่รัฐพงศ์พูดจากความเข้าใจไม่ต้องใช้สคริปต์นะพูดจากความเข้าใจแล้วก็ตัวแสดงในแต่ละคนนะ คนอารมณ์ฉุนเฉียวยิ้มไปนิดนึงนะยิ้มยิ้มไปนิดนึงฉุนเฉียวมันต้องหน้าบึ้งหน่อยนะครูบอกแล้วว่าอย่ายิ้มนะอย่ายิ้มนะแต่ว่าพวกเราพยายามทำดีที่สุดแล้วนะอย่างผู้ดำเนินรายการเนี่ยนี่ยังเป็นเทอมหนึ่งของพวกเรารัฐพงศ์จบนิติศาสตร์มาปะ เรียนความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมายทั่วไปเทอมหนึ่งนี่ใช่ไหมอาจารย์น้อยใช่ไหม อาจารย์น้อยท่านก็เก่งกฎหมายนะอ่า ก็ก็ถือว่าทำได้ดีทำได้ดีแล้วก็ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะความคิดสร้างสรรค์พวกเราแสดงในแต่ละ บทบาทนะ ไม่ว่าจะเป็นบทบาทของการเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ พวกเราใช้สติพอเจอคนอารมณ์ฉุนเฉียวเกรี้ยวกราดเสียงดังนะเอะอะโวยวายนะพวกเราก็ ทำการด้วยปัญญาเหมือนอุดมคติอะนะแล้วก็มีจิตวิทยาในการปฏิบัติงานอย่างที่ท่านรองเบิร์ตบอก ก็ขอชื่นชมกลุ่มนี้นะขอบคุณมากค่ะค่ะ